Yo what's up สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ วันนี้เจหลีอะบังเอิญว่ามาเยี่ยมออฟฟิศป๊อปอยู่แถวรัชดา คราวนี้เนี่ย PoppyZaa เนี่ยใครๆก็รู้ว่าป๊อปปี้เนี่ยมันติ่งโปเกมอนขนาดไหน ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ละแก
อยู่ที่เดิมสามสี่
อยู่ที่เดิมสายสี่เล่นไม่มีรอเพื่อนเลย
เอ้ยสามสี่ตั้งแต่ก่อนก่อนหยุดไปแล้วก็หยุดไปก็สามสี่
เออ คราวนี้เนี่ยก็คือพอเวลามีข้อมูลอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยป๊อปปี้ก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเออแบ่งข้อมูลให้เจหลีใช่ป่ะวันนี้เจหลีก็เลยไหนๆก็เจอแล้วก็ขโมยข้อมูลสักหน่อยเนี่ยโปเกมอนเพิ่งอัพ patch ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบแปดกุมภาใช่ไหมคราวนี้เนี่ยอัปเดต
อืม
patch ใหม่แล้วมันมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ที่จริงก็บอกไปในคลิปอยู่นะแต่ว่าบอกไม่หมด
ก็แกบอกช่องแกนี่มาบอกช่องฉันสิ
มัน อ่า มันมีเบอร์รี่ใหม่สามอันเอ้ยสองอัน
บอกฉันเถอะ อือฮึแล้วไง
เป็นเป็นเบอร์รี่ที่ <coughs> ดีกว่าเบอร์รี่ธรรมดาอันนึงแล้วก็อีกอันนึงก็คือให้ candy เพิ่มขึ้น ให้ candy เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วแต่ดวงว่า
อือฮึ
อาจจะให้เพิ่มมาห้าหรือเพิ่มมาสี่เพิ่มมาสามแล้วแต่
อือฮึ
อันนี้มันมันเหมือนมันไม่ได้ fix
อือฮึ
แล้วก็มีเอ่อเสียงใหม่อะเสียงตอนอีโวมีเสียงใหม่ด้วย
หรอเสียงใหม่ก็คือหมายว่ามันเปลี่ยนเสียงใหม่
เปลี่ยนเสียงตอนอีโวใหม่
เหมือนลิงโทนหรือเปล่าเปลี่ยนใหม่ได้
คล้ายๆงั้นมันไม่มันเปลี่ยนของมันเอง
ไม่ใช่ อ๋อ ก็คือไม่สามารถสวิตช์เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสองสระอีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมอืม ไอที่ชอบที่สุดก็คือตัวละครเราอะ
อืม
เปลี่ยนแปลงได้อ c เซสซอรี่ได้ได้ละเอียดมาก มันมีอ c เซสซอรี่เพิ่มมาเป็นแว่นตาสร้อยคอเข็มขัดอะไรพวกนี้
อ๋อ เสื้อผ้า ก็คือแบบว่าสามารถเลือกใหม่ได้ใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วก็จำได้ว่า patch เก่าเนี่ยจะปรับได้แค่สีผิวอย่างเดียวถ้าหมวกมันก็ปรับผมไปด้วยตอนนี้มันแยก
มี
มันแยกสีผมด้วยแยกสีตาแยกสีผิวโอ้โหแยกหมดเลย
ยังหมดเลยอ๋อ ก็คือแบบสามารถแบบจัดแต่งได้อยากจะสวยหล่อสไตล์ไหนอะไรเงี้ยได้หมดใช่ป่ะถ้าสดชื่น
ใช่ ใช่ เริ่ม เริ่มเริ่มหน้าเงินขึ้นเพราะของแต่งตัวต้องใช้เงิน
อ้าวเหรออีกหน่อยสงสัย
ไอไอโปเกคอย
สงสัยต้องใช้เดี๋ยวนะ ก็คืออันเนี้ยมันแต่งได้เพราะเฉพาะหน้า
ไอเงินเติมอ่ะ
แต่ว่าชุดนี่มีชุดแฟชั่นป่ะ
ชุดชุดมันจะมีชุดที่ชุดฟรีอะอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นเสื้อ
อ๋อ ฮะ
แต่อย่างอื่นอ่ะรู้สึกว่าเสียตังค์
อืม
ใช้ตังค์ไอโปเกคอยที่ไปยึดยิมมาแหละ
โถถังกระมังหม้อตอนนี้นี่เวลาซื้อซื้อเหรียญนี่ราคามันเท่าไหร่นะ
เท่าเดิม
ถ้าเดิมกี่บาทกี่บาท
จำไม่ได้ที่ซื้อประจำรู้สึกว่า อ่าร้อยสามสิบห้าห้าร้อยห้าสิบ
อืมร้อยสามสิบห้าเหรียญห้าร้อยห้าสิบ
ร้อยอ่าร้อยร้อยสามสิบห้าบาทได้ห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะเจหลีเจหลีเป็นสายเล่นฟรีไงไม่เติมตังค์ไงก็เลยไม่รู้ราคาก็เลยเช็คราคาอะไรเงี้ย
แล้วมันก็มีสามสี่เก้าอันนี้เติมประจำสามสี่เก้าพันสองห้าสิบ
วายรวยจังเลี้ยงข้าวหน่อย <laughs> เออคราวนี้ตัวละครใหม่อะแกแปดสิบตัวเนี่ยอยู่เมืองไทยกี่ตัววะแกรู้ป่ะ
โอ้ย อันนี้เขายังไม่ได้บอกมาเลยอะ
ยังไม่รู้ข้อมูลใช่ไหม
แต่อย่าลืม ส่วนใหญ่อะคนเล่น Gen สองแล้วอะจะลืมตัว Gen หนึ่ง มันจะมี
ทำไมอ่ะ
Gen หนึ่งที่สามารถแปลงร่างได้เลยอะสามตัว
อ่าฮะ
จะมีโกแบทไอ้ค้างคาว
อ่าฮะก็คือแบบว่าเอาเอา
ที่แปลงร่างได้เลย
candy ของเก่ามาแล้วก็แปลงร่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แปลงร่างได้เลย คนส่วนใหญ่จะลืม คนส่วนใหญ่ไปเน้นแต่จับจับตัวใหม่แล้วลืมตัวเก่าหมด
เออแล้วตอนนี้เวลาอีโวมันต้องมีของนี่ใช่ไหม
อีโวมีของ
ต้องมีของปะ
ไม่ต้องอ๋ออ๋อ special special item เฉพาะบางตัวจะมี
ของที่แปลกจากเขาอ่ะ
ไล่ไม่หมดอ่ะ จะมีไอตัวโพลีโพลีอาร์
เอายกตัวอย่างก็ได้
ไอไอลูกออสที่ตัวต่อยอ่ะ จะเป็น Gen สองจะกลายเป็นตัวเขียว
อุ้ย
ลูกออสสีเขียว
อืม
แล้วก็มีโพลีกอนอันนี้จะรู้กัน
เออ
โพลีกอนก็ก็ใช้ item นั้นเหมือนกัน แล้วก็มีไอตัวหนอนหนอนหินอีวาร์
เฮ้ยฉันเห็นไอ้นี่เว้ยไอ้สโลโปกอะสโลโปกอะมันมันมันต้องมีมันต้องมีแบบเหมือนมงกุฎมีอะไรไม่ใช่เหรอ
สโลโวกเป็นสโลสโลคิง ใช่ใช่เป็นโปเกมอนธาตุน้ำแต่มี skill พ่นไฟ
อ้าว
แปลกมาก
แปลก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 เออ
แล้วก็เออ อันนี้สำคัญ ประเภทมังกรมี skill ใหม่
คือ
Outtrack มั้งชื่อนี้มั้ง แรงที่สุด แรงกว่า แรงกว่า Hyper Beam แรงกว่า แรงกว่าทุก skill ตอนเนี้ย
จริงเหรอถ้าไม่ใช่ด่าใต้คลิปเลยนะคะ
ปกติเมื่อก่อนเนี่ยไฮไอ Hyper Beam มันจะร้อยยี่สิบ
อืม
ทุกวันนี้ร้อยยี่สิบรู้เปล่าไม่ยังไม่ได้เช็ค
อืม
แล้วก็ Outtrack เนี่ยมันจะร้อยสิบเบากว่าแต่สองหลอด
อืม อืม
ถ้าเทียบแล้วก็คือเร็วกว่าก็ถ้าเทียบพิษก็ไอ้นู่นร้อยยี่สิบไอ้นี่เล่นสองร้อยสองร้อยยี่สิบดีกว่า
ตกลงว่ามันดีใช่ไหม เออเออสรุปว่าสรุปว่ามันดีกว่าแล้ว
ยิ่งคือคือคนส่วนใหญ่จะคิดว่าหลอด skill เดียวจะดีที่สุด แต่จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ขึ้นขึ้นอยู่กับว่า เราใช้ไปยึดยิมเราเอาไปขึ้นยิมหรือว่าเราไปตียิม
ฉันชอบแต่ฉันชอบแบบว่าเป็นแบบแจ๊ะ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 เพราะว่าแบบบางทีอ่ะฉันเล่นอ่ะผู้หญิงอ่ะเล่นแล้วมันกากเว้ยเราอ่ะเล่นกากเองอ่ะเราขอยิงเขาบ้างถ้ารอแบบ
อยู่ประเภท
รอให้แบบว่าหลอดเต็มเนี่ยบางทีอ่ะฉันตายก่อน
ก็ลองไปลองให้เพื่อนๆไปเช็คกันดูว่า skill อ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะทั้งเรื่องของหลอดแล้วก็ความแรง
อืม
อย่าง Water Pulse รู้สึกจะเมื่อก่อนจะห้าสิบห้าตอนนี้มันปรับเป็นเจ็ดอ่า
เผาเหรอ
Water Pulse เฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรคนไทยคนไทยคนไทย
Water Pulse เมื่อก่อนอ่ะมันห้าห้าตอนนี้รู้สึกเจ็ดห้ารู้สึกปรับใหม่
อ๋อมันมีการปรับค่า ใหม่
Solar Beam เมื่อก่อนร้อยยี่สิบตอนนี้ร้อยแปดสิบจำได้ Solar Beam ถูกปรับ
อ๋อ
อืม
แต่ก่อนเรายี่สิบแล้วยี่แปดสิบก็คือแบบว่ามันลดราคาให้ไม่ใช่ลดความแรง
แรงขึ้น แรงขึ้นสิ
<laughs> ไม่ใช่สีแรงขึ้นเออ
แรงขึ้นสิ
เมาเมาเมาแล้วคราวนี้ไอตัวใหม่เนี่ยมีตัวไหนที่แกอยากจะไปจับที่ไหนบ้างไหม คิดว่าดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมันออกมาใหม่เยอะแยะเนี่ย
ตอนนี้ยังหา
ฉันก็
ยังหา location
ฉันก็ดูแล้วไม่รู้จะไปตัวไหนจะไปที่ไหนดีเลย
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงหา location อยู่ยังไม่รู้
อืมแล้วจับได้เยอะยัง
แต่เล็งไอตัวเขียวๆไว้อยู่ เพราะตัวจำชื่อไม่ได้เป็นตัวเขียว
เขียวมันหลายตัวมากเหอะ
ๆ มันเป็นเขียวประเภทมังกรดินน่ะ มังกรกับดินมั้งจำไม่ได้
อ๋อ
ถ้าใครดู อ่าโปเกมอน เอ็กซ์ วาย แซด จะรู้ศึกศึกไอซาโตชิสู้กับไอ้นั่นอ่ะไอที่มันมีเมกาลิซาดอนอ่ะ
นั่นนี่แบบติ่งติ่งของจริงเลย
มันจะมีมันจะมีไอตัวนี้มันจะมีไอตัวนี้ออกมาอยู่ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ ซี พี มากที่สุดในเกม
ซึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะว่าพี่หลีเนี่ยมาเล่นโปเกมอนเนี่ยก็คือพี่หลีอ่ะไม่ได้ดูการ์ตูนโปเกมอนแล้วก็บอกเฮ้ยมาจับโปเกมอนแล้วแบบเออชอบเล่นมันก็สนุกอะไรเงี้ยออกไปข้างนอกใช่ป่ะหาตัวที่แบบว่าเฮ้ยไปเดินตักหาตามแผนที่อะไรเงี้ยโปเกมอน A B C X Y Z อะไรเจหลีก็ไม่ดู
เฮ้ยก็ไม่ Gen สองนี่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันส่วนใหญ่จะรู้หลังจาก
จริงดิ
Gen สองแล้วก็มีจะมี Gen สามรู้ Gen ห้ารู้ Gen หกรู้หนึ่งสามห้าหกสองกับสี่ไม่รู้สองกับสี่ไม่ได้ดู
เออ ก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องคิดก่อนว่าจะไปจับที่ไหนเพราะว่าถ้าไปจับอะไรเงี้ยจริงๆแล้วป๊อปปี้ก็อยู่ในแก๊งโปเกมอนเจหลีแต่ว่าไม่ค่อยได้นัดกันไม่ค่อยได้นัดกันไปบ่อยๆเหมือนแก๊งโจโจ้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
เออก็เดี๋ยวอาจจะนัดกันไปดู
ช่วงนี้ตะเวน
ดูฮวงจุ้ยกันอะไรเงี้ย
ตะเวนวิธีหา อี พี เพิ่มขึ้นเยอะๆก่อน เพราะว่าหยุดหยุดเล่นไปนานเราแล้วเราแบบเออเรากลับมาเฮ้ยเวลสามสิบกว่าเยอะเลยแล้วอ่ะเราก็แบบเอ้ยต้องต้อง
แหม แหม เฮ้ยฉันไปเจอคนนึงมาเว้ยแบบว่าคนแบบตอนที่ฉันไปจับม่อนอะครั้งสุดท้ายที่ฉันไปล่าสุดตรงแหล่งจับเนี่ยก็มีแบบพวก
อืม
user มีพวกแบบเนี่ยชาวสาวก YouTube อะค่ะที่บอกว่าดูคลิปพี่หลีอะแล้วก็แบบว่ามาพาพี่หลีจับม่อนอะไรเงี้ยเขาชี้ให้ดูว่าพี่คนเนี้ย เวลสามสามเก้า โอ้เวลโคตรเยอะแกแกแกต้องตามเขาให้ทันนะยุ
เอ่ออัน อุ้ยไอ้นั่นเขาเติมเป็นหมื่นอะไรหมื่นเลย
แหมแกเติมทีละพันก็อืมจะว่าถึงหมื่นเหมือนกันแหละ
อุ้ยเขา เขาเขาสาย lucky egg เยอะกับสายฟักไข่ไม่ไหวฟักไข่แพงมาก
ก็รวยอ่ะมี
ฟักฟักไข่ฟักไข่เก้าฟองอ่ะ
มีคนนึง เออใช่ใช่พี่คนนั้นเป็นผู้ใหญ่
เออเก้าฟองเนี่ยคือถ้าเราเล่นสาย lucky egg อ่ะเราจะใช้ไม่มากเท่าไหร่
อือหือ
lucky egg เนี่ยเราเราเติมสามสี่เก้าเราก็อยู่ได้เป็นเดือน
อืม
แต่สายฟักไข่เนี่ยมันผสมกับหลายสาย lucky egg ด้วยซึ่งสายสายฟักไข่เนี่ย เก้าฟองพร้อมกันเนี่ยก็สามสี่เก้า แล้ววันหนึ่งอ่ะหมดแล้วนะ
อืม
สามสี่เก้าวันเดียวดีไม่ดีไม่พอด้วยอาจจะต้องเจ็ดร้อย
โห ไม่เป็นไรหรอกไม่กินไม่ต้องกินข้าวหรอกแกเอาตังค์เติมเกมเออบ้าเหรอ
ไม่ไหว
<laughs> จะบ้าเหรอไม่ใช่ละโอเคโอเคก็ถ้าสมมติว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่คนนี้มีสาระดีอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามได้ channel YouTube ของ Poppy ชื่อ
PoppyZaa Channel ตรงตัว
PoppyZaa Channel นะคะก็ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเช็คข้อมูลแล้วมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกพี่หลีได้ส่วนใครที่เจอพี่หลีตามสถานที่จับม่อนก็เข้ามาทักได้หรือว่าพี่ครับพี่ครับ อะไรเงี้ยมีอะไรมีแบบข้อมูลอะไรมาอวดอะไรเงี้ยหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่พี่หลียังไม่ได้ทำคลิปอะไรเงี้ยก็มาอวดกันได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
อ่าฝากฝากสุดท้าย
ฮะ
เกลาดอส
ไม่ให้เราไม่ให้ไม่ใช่ล้อเล่น
เกลาดอส Twister ไม่กระจอกแล้ว
อะไร อ้าวจริงเหรอ
ถูกปรับใหม่ขี้โกงขึ้น
มันปรับอ้าวเหรอแล้วอย่างนี้
เล่นเล่นเล่นเอาค่าง่ายมากเลยถ้าเอาเกลาดอสไปขึ้นยิมไว้เนี่ยน่ากลัวมาก
แล้วตอนนี้มันมีแต่ตัวใหม่แล้วฉันจะจับปลาที่ไหนวะเนี่ย
ปลาก็มีอยู่เยอะแยะ
น้อยลงอ่ะ
ยังมีอยู่อืมไม่น้อยหรอกลงคลองแสนแสบก็เพียบแล้ว
จริงเหรอ ปะโท แล้วฉันแล้วบ้านฉันนี่แบบไม่ได้เป็นพื้นที่ที่จะไปลงคลอนแสนแสบได้บ่อยๆเลยนะเนี่ยจับ
นี่ยิ่งกว่าอีกไม่มีปลาเลย
เออก็ถ้ายังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามช่อง PoppyZaa Channel ด้วยนะ ก็คือแบบว่าแก๊งเพื่อนกันเนี่ยแหละนะ ถ้าสมมติว่าใครที่มีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าถ้าเจอกันก็เหมือนที่บอกไว้นะ ก็เข้ามาทักกันได้นะ เจหลีไม่กัดเจหลีกลัวน้ำแต่ว่าเจหลีน่ารักนะจ๊ะ บ๊ายบาย